สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงตั้มพาเพลิน อี พี ที่สอง วันนี้ลุงตั้มจะมาเล่าเรื่อง เจ้าป่าเจ้าเขา ในช่วงมหาลัยปิดเทอมที่ผ่านมา ผมได้กลับบ้านที่พัทลุง และได้ไปพักที่บ้านตากับยาย บ้านตากับยายของผมมีอาณาเขตติดกับภูเขา คือเทือกเขาบรรทัด ซึ่งกั้นระหว่างพัทลุงและตรัง บ้านตากับยายของผมร่มรื่นมาก และมันอยู่ไม่ไกลจากน้ำตก พื้นที่เต็มไปด้วยสวนมังคุด ทุเรียน เงาะ ลองกอง สวนยาง สวนกล้วย สตอ และก็อย่างอื่นอีกมากมาย ผมไปใช้ชีวิตอยู่กับตากับยาย สองวันแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่ในวันที่สาม หลังจากที่ผมตาและยาย และหลานสาวตาอีกคนหนึ่ง ที่ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม กินข้าวเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งคุยกันที่ชานบ้าน ปกติจะเป็นแบบนี้กันทุกวัน ขณะที่เรากำลังคุยตามภาษาตากับหลานอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ส่งเสียงเรียกตา ตา ตาหยด ตาหยด เออ อยู่เด้ มีอะไร ช่วยผมหน่อยครับตา ไหนอะให้ช่วยอะไร มีเรื่องอะไร พ่อผมกับน้องชายเข้าป่าไปหายิงสัตว์กัน ตั้งแต่เที่ยงเที่ยง ป่านนี้แล้วสองทุ่ม ยังไม่กลับออกมากันเลยครับตา แล้วเองไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วหรือยังล่ะ บอกแล้วครับ ผู้ใหญ่บอกให้ผมมาบอกตา ขอให้ตาไปช่วย เออเออเออรอแป๊บนึง ข้าไปเอาของแป๊บ ตาของผม ก็หันมาบอกกับยายว่า ให้ปิดประตูบ้านนอนไปเลย ไม่ต้องรอ แล้วตาก็เดินเข้าห้องไป ก่อนแกจะเดินสะพายย่ามประจำตัวของแกออกมา แล้วตาก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปในความมืด ถ้าให้ผมเดา คงเพราะมีคนสูญหายไปในป่าเทือกเขาบรรทัดแน่ๆ และตาแกก็เคยเป็นเซียนป่าแถบนี้ เลยถูกตามตัวไปช่วยค้นหากันบ่อยๆ ส่วนผมยืนดูตาลับหายไปในความมืด ก่อนที่เสียงของยายจะทักขึ้นมาว่า ไป เอ็งง่วงหรือยังล่ะ จะไปนอนหรือจะไปดูโทรทัศน์ต่อล่ะ ผมเลยถามยายว่า ยายยายยาย ตาแกไปไหนล่ะยาย ยายก็บอกผมมาว่า น่าจะมีคนหลงป่า เลยต้องตามตาไปช่วย ผมก็สงสัย แล้วทำไมเขาไม่ให้เจ้าหน้าที่ป่า กับตำรวจช่วย น่าจะดีกว่าไหมยาย เอาเจ้าหน้าที่ป่าไม้ กับตำรวจมาช่วย ก็คงต้องมาตามตาไปอยู่ดี เอาไว้ตอนเช้า ตาแกกลับมา เองค่อยถามดูแล้วกัน แล้วยายก็เดินกลับเข้าห้องไปอย่างสบายใจ ดูยายแกไม่ทุกข์ร้อนใดๆเลย ที่ตาต้องออกไปมืดๆค่ำๆแบบนี้ ส่วนผม ก็หันไปนอนดูรายการโทรทัศน์กับลูกพี่ลูกน้องแทน ก่อนจะเก็บความอยากรู้ เอาไว้ไปถามตาในตอนเช้า เช้านั้นผมตื่นมาทำธุระส่วนตัวเรียบร้อย ก็เดินออกมาหน้าบ้าน ก็เจอตานั่งลับมีดเล็กๆอยู่ ส่วนตัวมีดโค้งสวยงามมาก และที่ฝักก็สลักลายแปลกๆ ผมเลยรีบเดินตรงเข้าไปหาตา แล้วนั่งใกล้ๆแก แล้วตาก็ยิ้มให้ แล้วก็ตั้งใจลับมีดเล่มนั้นต่อไป เสียงใบมีดที่ถูกับหิน ดังเฉียบ เฉียบ เฉียบ เสียงมันช่างบาดลึกเข้าไปในหู และพาเสียวฟันมากๆ และด้วยความสงสัย ผมก็เลยยิงคำถามใส่ตาทันที ตาตาตา เมื่อคืนตาไปไหนมา อ๋อ มีคนขึ้นไปในป่า แล้วลงมาไม่ได้ ตาเลยต้องไปช่วย ใครอ่ะ แล้วตอนนี้เจอตัว เจอแล้ว พากันหิ้วลงมาตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน แล้วทำไมพวกเขาพากันไปหลงได้อ่ะ พวกเขาไม่เคยเข้าป่าละตา เรื่องบางเรื่อง มันก็พูดออกไปยาก แล้วเองอ่ะ เชื่อเรื่องลี้ลับในป่าในเขาไหมล่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่เคยได้เข้าไปในป่านี่ครับ ตาเล่าให้ฟังหน่อย ว่ามันเป็นแบบไหน เออเออ งั้นเองตั้งใจฟังนะ แล้วตาก็เริ่มเล่า สองคนนั้นขึ้นไปหลงบนเทือกเขา แกเป็นคนหากินกับป่ากับเขาอยู่ถิ่นนี้แหละ คนบ้านป่าสมัยก่อนสืบเชื้อสายกันมา ก็หากินกับป่าล่าสัตว์ หาพืชผักบนบนเขา เอาไปแลกข้าวแลกปลา ทีนี้เวลาเราเข้าไปในป่า ถ้าเข้าเดินไปคนเดียวไปเดินเล่นก็ไม่เท่าไหร่ แค่รู้ทางก็ไปเดินเล่นได้ชิวๆไม่มีอะไรมากมาย แต่ไอ้พวกประเภทเราๆที่เข้าไปหากินยิงสัตว์ เอาพืชผักลงมาเนี่ย ต้องทำพิธีบอก ต้องกล่าว ต้องขออนุญาต แล้วต้องไม่ลบหลู่หรือท้าทาย เชื่อกันเสมอมาว่าในป่าในเขานั้น ล้วนมีเจ้าปกครองอยู่ณสถานที่นั้นๆ หมายถึงเจ้าป่าเจ้าเขาหรือตา ความเชื่อเขาก็ว่าแบบนั้น แล้วตาเคยเจอไหม เพราะว่าเมื่อก่อนตาเข้าป่าบ่อยๆนี่ เจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่ท่านไม่ใช่ผีธรรมดา ไม่ใช่ผีต่ำชั้น ที่จะเที่ยวออกมาแสดงตัวให้คนเห็นง่ายๆ บริวารของท่านมีเยอะแยะ ส่งมาสักตนหนึ่งก็ทำคนขี้แตกแล้ว แล้วบริวารเจ้าป่าเจ้าเขานี้เป็นยังไงอะตา ก็พวกผู้ผีนางไม้เทพารักษ์เนี่ยแหละ สมุนของเจ้าป่าเจ้าเขา ก็มีแบ่งเป็นสองพวกเหมือนกัน เหมือนโลกมนุษย์เราเนี่ยแหละ มีทั้งคนดีและคนเลว สังคมผีก็คงไม่ต่างกัน มีทั้งผีดีๆ และก็ผีเลวๆ ผีดี เวลาคนดีเข้าป่าก็จะคอยคุ้มครอง ให้ปลอดภัยจากสัตว์ป่าดุร้าย แต่ถ้ามีคนนิสัยไม่ดีไปท่องเที่ยวในป่าเขา แล้วยังปากดีใส่อีก ส่วนมากมักจะเจอฝ่ายผีเลวให้โทษเอา แล้วพวกเจ้าป่าเจ้าเขาสมุนบริวารอะไรเนี่ย ของท่านมาจากไหนกันเยอะแยะตา ตาว่าแต่เดิมเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านคงเป็นเทวดาชั้นสูง ที่ลงมากินตำแหน่งประจำเขาเขตนี้แหละ พออยู่ๆไปสมัยก่อน มันก็มีการเดินทางเดินทัพ ของเมืองโบราณไปตีอีกเมืองหนึ่ง ไหนจะพวกโจร ไหนจะคอมมิวนิสต์ อะไรอีกเยอะแยะ พอเดินทางผ่านป่า ก็เป็นไข้ตายมั่ง หรือโดนสัตว์ร้ายฆ่าเอามั่ง ก็มีทั้งคนดีและคนเลว พอตายลงไปจิตสุดท้าย ถ้าผูกติดกับป่า คนดีก็จะกลายเป็นเทวดาชั้นเทพารักษ์ ส่วนพวกวิญญาณร้ายๆ ก็อาจจะกลายเป็นหงส์พายบ้าง นางไม้บ้าง สิงสู่อยู่ในป่า โดยเฉพาะพวกนางไม้นี่นะ ก็กึ่งๆระหว่างนางฟ้ากับปีศาจเหมือนกันนะ ไหว้ดีไม่ดี ถ้าไหว้ถูก ก็เปิดทางให้โชคให้ลาภ แต่ถ้าปากหมาใส่แล้วก็ <laughs> ถ้าไม่ตายก็เข่าทรุดเลยละ แล้วทำไมสองคนนั้นก็ถึงหลงป่า เพราะอะไรอะตา โดนผีเล่นงานเหรอ มันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ยังไงอะตา เล่าให้ผมฟังบ้าง อยากรู้มากๆเลย ถ้างั้นเองตั้งใจฟังล่ะ ข้าขี้เกียจเล่าหลายรอบ พอตาไปที่บ้านของสองคนนั้น ฝั่งเมียกับหลาน ก็บอกว่าทั้งสองคนบอกตนไว้ว่า จะเข้าป่าไปหายิงสัตว์ เอาพืชป่ามาไว้กินไว้ขาย สองคนนั้นเป็นพ่อลูกกัน คนพ่ออายุหกสิบกว่าๆแล้ว แต่ยังแข็งแรงเดินได้ปกติสบายๆ ส่วนคนลูกก็อายุราวๆสามสิบ สองคนก็คว้าปืนแก๊ปกระบอกยาวๆได้ ก็พากันขึ้นป่าไปทางหลังบ้าน ก็เหมือนทุกครั้ง ตั้งแต่ตอนเที่ยง ปกติแล้วหกโมงเย็นก่อนที่จะตะวันตกดิน ต่อให้ได้หรือไม่ได้ ก็จะพากันกลับมาแล้ว แต่หนนี้ไปแล้วไปรับ เมียเลยร้อนใจไม่ไหว ก็ไปหาหลานให้หลานไปบอกผู้ใหญ่ให้มาช่วย ตอนแรกพวกผู้ใหญ่บ้านบอกมันมืดแล้ว ไปตามตอนนี้อันตราย สัตว์ร้ายบนป่าบนเขาก็ยังมีอยู่อีกมาก ตาก็เลยถามเมียของคนนั้นว่า ตอนแกเข้าป่า แกได้ทำพิธีเบิกป่า หรือขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาหรือยัง เมียเขาก็บอกว่า ทำแล้ว ทีนี้ ตาก็เอามีดที่แกนั่งรับอยู่นั่นแหละ ออกมากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนจะกล่าวขอขมาให้เจ้าป่าเจ้าเขาท่านมีเมตตาปล่อยสองคนนั้นออกมา ผมก็เลยถาม ตา ไม่มีคาถาอะไรหน่อยเหรอ ที่มันยากๆหรือพิเศษที่เขาท่องกัน ทำไมตาท่องคาถาบทง่ายจังอะ ตาผมเลยบอกว่า ไม่ต้องหรอก เวลาเจออะไรลี้ลับนี่นะ ไม่ต้องว่าคาถากันให้มากความ แค่บูชาพระรัตนตรัย และตั้งมั่น ถึงพระพุทธเจ้า ขอให้บารมีท่านช่วยคุ้มครอง ไม่ว่าจะเป็นผียันเทวดา ล้วนแต่เกรงในพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละ ขอแค่ตอนสวด เราตั้งมั่น มีจิตใจ ยังไงก็สื่อไปถึง ทีนี้ตา ก็บอกให้ทุกคนนั่งรอ ไม่ต้องเข้าไปตาม ตาว่า ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ของมันสองคนแล้วกัน ว่าเขาจะปล่อยมัน ทีนี้ตาผมก็ซดน้ำชารอ ก็มีเสียงตะโกนมาจากข้างบนว่าโอ้โอ้ ตาก็เลยบอกคนอื่นให้พากันเดินขึ้นไปดู ทางขึ้นช่วงแรกๆก็ไม่ชันเท่าไหร่ก็ยังพอเดินกันไหว ก็เอาไฟฉายส่องเดินตามทางกันไป ขึ้นไปประมาณสี่ถึงห้าคนต่างก็ส่งเสียงโอ้โอ้ ตอบกลับขึ้นไป ก็เจอเฒ่า กับหนุ่ม สองพ่อลูกนั้น นั่งหมดแรงอยู่ข้างทาง ก็เลยช่วยกันหิ้วแขนพาลงมาจากเขา พอลงมาถึงบ้านเมียก็ดีใจกระโดดเกาะผัวใหญ่ดีใจกันใหญ่ว่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พอพักฟื้นกันหายเหนื่อย คนที่พามา ก็เข้าไปรุมถาม เป็นยังไง ไปหลงป่าได้ไงล่ะ ทั้งที่เข้าป่ามาก็ไม่รู้กันกี่หนแล้ว ฝ่ายลูกชายที่หลงไปด้วยกัน ก็พูดสวนขึ้นมาว่า พอผมเอง ปากไม่ดี หรือต้องมาพาพ่อลำบาก ไม่ดียังไงไหนลองเล่ากันมาสิ ฝ่ายลูกก็เป็นคนเล่าว่า ก็ชวนพ่อเข้าป่าไปหายิงสัตว์ ไปหาพืชป่าเนี่ยแหละก็ทำพิธีเบิกป่าขออนุญาตกันแบบทุกครั้ง ก่อนที่จะขึ้นป่าไป ทีนี้เดินกันตั้งแต่เที่ยง จนไปยันบ่ายสามบ่ายสี่โมง ก็ไม่เจอสัตว์สักตัวจะได้ยิงเลย ผมก็เลยรู้สึกหัวเสียไม่สบอารมณ์ ก็เลยพลั้งปากออกไปว่า ไม่ไหวแล้วเว้ย ผีหาเจ้าป่าเจ้าเขา กระรอกสักตัวก็ไม่โผล่มาให้เห็น ขอลิงขอค่าง มาสักตัว มั่งก็ยังดี นี่ไม่มีเลย บ้ากันไปใหญ่แล้ว โคตรเบื่อเลยเว้ย ส่วนพ่อก็ตกใจ พอลูกชายพลั้งปากด่าออกมาแบบนั้น รีบบอกให้ลูกขอโทษ ฝ่ายลูกก็คงนึกได้ว่า ผมพูดอะไรออกไป ก็รีบพนมมือขอโทษขอโพย แต่คำพูดวาจาที่เปล่งออกไปแล้ว จะกล่าวขอโทษขอโพยก็ไร้ผล พ่อคิดว่าวันนี้คงไม่ได้อะไรติดมือแล้ว ฝ่ายพ่อก็ชวนกันเดินกลับบ้าน แต่แกก็ว่าแกก็มั่นใจถูกว่ามาถูกทางแล้ว แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ก็ยิ่งหลง มันไม่ใช่เดินวนแล้วกลับมาที่เดิมนะ หรืออะไร คือยิ่งเดินก็ยิ่งหลงทางไปเลย พอรู้ตัวว่าเดินผิดทาง ฝ่ายพ่อแกก็พยายามจะพาลูก เพื่อหาทางกลับให้ได้ พ่อว่าพ่อก็มั่นใจนะ ว่าทางนี้ ปกติพ่อผมไม่เคยพลาดแบบนี้เลยครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยหลง แต่พ่อก็พาหาทางกลับบ้านได้ทุกครั้ง เดินกันจนตะวันจะตกดิน หิวก็หิว ในย่ามก็มีน้ำแค่ขวดเดียว ก็เอามานั่งแบ่งกันกิน เพื่อประทังความหิว นั่งกันอยู่มืดๆแบบนั้นแหละ เพราะไม่คิดว่าจะต้องเดินกันจนมืด เลยไม่ได้เอาไฟฉายติดมือกันไป มีแค่ไฟแช็กอันเดียว อีกอย่าง จะหาเชื้อไฟมาจุดก็ยาก เพราะฝนก็เพิ่งตกไป ป่ามันเลยชื้นๆ ทีนี้ผมก็พนมมืออ้อนวอน ขออภัยกับวาจาที่เคยกล่าวล่วงไปนั้น ผมว่าพ่อผมก็รู้แหละ ว่าที่ต้องมาเดินหลงป่ากันแบบเนี้ย คงเพราะปากผมที่ไปล่วงเกิน เลยโดนสั่งสอน ฝ่ายพ่อก็ถอดใจบอกลูกลอยๆว่า งานนี้เราคงไม่รอดกลับบ้านแล้วหนนี้ นอนในป่าคืนนี้ จุดไฟก็ไม่ได้ มีแต่ตาย ต้นไม้ก็สูงใหญ่ ปีนกันก็ไม่ไหว ถ้าไม่โดนยุงกัดตาย งูก็ฉก หรือเสือจะลากไปกิน ผมเลยบอกพ่อไปว่า พ่อ เราลองยิงปืนขึ้นฟ้าดูไหม เผื่อมีใครได้ยินหรือมาตามเราอยู่ พ่อผมก็บอกว่า ถ้าเขาบังตาเราไว้ ต่อให้เรายิงจนกระสุนหมด ก็ไม่มีใครได้ยินหรอก ทีนี้พ่อผมก็ลองหนทางสุดท้าย แกนั่งคุกเข่าสวดมนต์อรหังสัมมานี่แหละ ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้อยู่รอดปลอดภัยกลับไปหาครอบครัว ถ้ารอดได้จะให้ลูกชายคนที่ปากพล่อยนี่แหละ บวชไถ่โทษ ทีนี้ก็นั่งรอกันนิ่งๆ คือแล้วแต่ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาจะกรุณาเลยครับประมาณนั้น สักพักใหญ่ๆ ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเหมือนกองขบวนแห่อะไรสักอย่าง ลอยมาตามเสียงลมทึม ทึม ทึม พอผมได้ยินผมก็เริ่มกลัว จนเรียกอ๋อ อ๋อ เออกูได้ยินแล้ว เสียงอะไรอะพ่อ นั่นแหละเขาปล่อยเราแล้ว พ่อผมก็ให้ช่วยพยุงตัวเองเดิน พอเดินมานานก็เริ่มจะหมดแรงกัน แล้วพากันเดินไปมืดๆคลำทางไปตามเสียงทึม ทึม ทึม ที่เหมือนเสียงตีกลองตะโพนนั่นแหละ พอเดินไป มันก็ไกลพอสมควรนะ แล้วเสียงตะโพน ก็หายไป เราก็นั่งกันต่อ พอไม่มีเสียงนำทาง เอาไงต่อละพ่อเสียงหายไปแล้ว เออเออเออพักแป๊บ ไม่รู้องค์ไหนแหละช่วยนำทางเรามาแล้ว มันคงสุดเขตของท่านแล้วล่ะเราก็คงต้องรอ พวกเราก็นั่งพัก กินน้ำประทังชีวิต เพราะว่าหิวมาก รอบตัวตอนนี้มันมืดไปหมด แต่ดียังพอมีแสงจันทร์อยู่บนท้องฟ้าที่ส่งลงมาให้เห็นเงาอะไรบ้าง ยังพอให้คลำทางเดินเดินหยุดหยุดได้ สักพัก ก็มีเสียงเหมือนพระสวด ลอยแว่วมาตามลม ผมกับพ่อก็รีบลุกขึ้น เกาะแขนกันไป รีบพากันเดินไปตามเสียงพระสวดที่แว่วๆมาตามเสียงลมที่ได้ยิน เสียงพระสวด พ่อผมก็รู้แล้วว่าไม่ใช่พระจริงๆ เพราะกลางป่ากลางเขาแบบนี้จะมีพระจากที่ไหน มีแต่ป่าสัตว์ป่า แล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น ที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ พ่อและผมเดินตามเสียงสวดมนต์ลึกลับนั้นไป จนเสียงเงียบหายไป แต่พ่อก็จำได้ว่าทางนี้แหละ ไปทางไหนต่อ ผมก็ดีใจแทบร้องไห้ รีบพากันเดินตามทางมาอีก สักพักหนึ่ง จนเราแทบไม่มีแรงเดินแล้ว แต่มาเจอทางลงพอดี และเห็นแสงไฟที่บ้านของตัวเองสว่างอยู่ข้างล่างไกลๆ ก็รู้ได้ว่าเมียคงไปตามให้คนมาช่วยแล้ว แล้วตามธรรมเนียมกลางคืน ชาวป่าถ้าคนหาย เขาจะไม่ตามหาตอนกลางคืนกันอยู่แล้ว เพราะมันอันตราย ผมก็เลยตะโกนออกไปว่าฮู้ฮู้ฮู้ ลงมาตามที่ได้ยินนั่นแหละครับ พอผมที่นั่งฟังตาเล่าจบ ก็รู้สึกทึ่งนะ ตาบอกว่า ชะรอยเจ้าป่าเจ้าเขาท่านยังเมตตานะ เลยปล่อยให้บริวารฝ่ายดีมาช่วยนำทางกลับ ส่วนที่พากันหลงป่าทั้งที่ชำนาญป่า ที่ไม่เคยหลงกันมาก่อนนั้น ก็คงเป็นเพราะเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านแค่สั่งสอนให้รู้สำนึกพอ เข้าไปหาทรัพย์ในบ้านเขาแล้ว ยังไปปากพล่อยใส่อีก ไม่ตายคาป่าก็ดีแล้ว จริงๆก็ไม่มีคนขึ้นไปตายมานานแล้ว รายสุดท้ายที่หายก็สาบสูญไปเลย จนวันนี้ก็ยังไม่เจอแม้แต่โครงกระดูก ก็เป็นพรานแก่ๆคนหนึ่ง สมัยเมื่อตาผมยังวัยรุ่นอยู่เลย ตาผมสอนว่า ในป่า ในเขา เข้าไปแล้ว อย่าเที่ยวไปปากพล่อย ด่าทอเจ้าป่าเจ้าเขา พวกผีสางนางไม้ มันไม่ดี ไม่งั้นอาจจะเป็นแบบสองคนนี้แหละที่เจอ ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เรื่อยๆ ที่เข้าป่าไปแล้วทำผิด จนโดนอะไรแปลกๆเล่นงานแบบนี้ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ และได้นำมาเล่ากันสู่ผู้ฟัง และส่วนตัวผมก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าไปด่าทอหรือปากพล่อยในสิ่งลี้ลับหรอก หลายๆอย่างเราก็อธิบายไม่ได้ ต่อให้เป็นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็เหมือนกัน สวัสดีครับ